แป๊กแป๊กแป๊กแล้วก็ปึ้ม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 อย่างเงี้ยทำไมกูร้องก็เป็นหมอลำ <laughs> เห็นเขาผ่าปากกระเป๋าแล้วร้องไห้แล้วก็อู้
ร้องไห้ แล้วก็ โอ้ยชี อยู่เลยแล้วเราเห็นแล้วว่าฮุกสุดท้ายท่าสวยมากในขณะที่ตอนที่เราดู MV เรามัวแต่แบบใครว่าผมม่วง
ใช
ซึ่งท่ามันสวยมากเราควรที่จะมองท่า
่
안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดีคร
안 녕 하 세요 จองซิสวัสดีค่ะ
เธัอไม่ได้ทำ
บ
react นานมาครึ่งเดือน
นานมาก
เพราะว่ากุยอะ holic ไม่ใช่กุย
ไม่ใช่กูเลยรอบนี้ไม่ใช่กูเลยกูอยู่บ้านทุกวันพี่ต่อง
กูเองกูเองกูขอโทษตัวเองกูไม่สามารถจัดการปัญหาในชีวิตได้คือ
พี่คนกลางพายุ
แปลกมากปกติจะแบบว่าวันไหนพวกเธอว่างกันวันไหน
ใช่แต่รอบนี้คือเงียบเลย
เยี่ยม
พวกกูว่างสุด
แต่ว่าอยากให้ชีวิตของพี่สาวง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าในวันนี้เรามา react
เราสลับ
LE SSERAFIM
ๆแล้ว
ฟิล์ม
เฟรม
ในเพลงง่าย
ง่ายเลย
ง่ายเลย
easy นะพี่สาวอย่าทำให้ชีวิตยากลองฟังเพลงนี้เพื่อชีวิตจะ easy
เข้ากับกูสุดๆ
เลย ก่อนดูมีใครดูอะไรมาก่อนไหม
กูไม่ดูอะไรเลยแต่กูเห็นใน Openchat
โอ้กูปัดหลบสุดฤทธิ์
กูปัดหลบแบบวันละ500ข้อความเขาบอกว่าซากุระออกจากวงเหอะคนเนิบหนัก
แต่นี้เห็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าไม่ใช่ใน Openchat เห็นในเพจอินและกระทู
ที่เห็นคนบ่นใน Twitter ทำเพลงแบบนี้น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยกูแล้วก็แบบ
แต่ก่อน แต่นี้เห็นคนชม
มาเป็น conflict กันคือมันมีคน quote ที่มีคนด่าแล้วบอกว่าไม่จริงฉันชอบฉันว่าเพลงดี
อ่า
งั้นอยู่ที่ taste ละ
มันอยู่
จริงๆ
อยู่ที่ taste ละ
แล้ว
ที่ taste แต่ว่าสร้าง conflict ให้ชาวเน็ตสุดๆ
<laughs>
ซึ่งพอมันเกิดคอนฟ lict แบบนี้ก็แอบรู้สึกว่าเป็นเพลงที่อาจจะยังไม่เคยทำถ้าสมมติว่ามาแบบ LE SSERAFIM ปกติอยู่แล้วก็คือส่วนใหญ่จะเป็นไปในทางเดียวกัน
ไม่กลัวแบบแรงๆไปเลยเต้นเต้น
ในนี้คือคาดเดาไม่ถูกแล้วแหละว่าจะออกมายังไง
แล้วดูจาก thumbnail มันมีความแบบ
นีออนสี
เออ
เอ้ยมันดูแบบว่าอยู่ในโบสถ์ไหม
funky setting มันดูเป็นแบบนั้นเหมือนเป็นแบบเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เออ ไปอยากทำให้ชีวิตง่ายละ easy หน่อย
ไปเลยไปเลย
แต่ ก่อนจะไปดู reaction สำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้จองซื้ออย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรานะเราใกล้จะถึง 30,000 sub แล้วเป็น
จริงจริงจริงๆถ้า30,000 sub เราจะมีอะไรให้ดูเลย
ใช่อะไรเอ่ย
<laughs>
ก็รอดูก่อนแต่ว่ากด subscribe ให้เราก่อนไปแล้วก็เราไปดู reaction เพลง Easy ของ LE SSERAFIM กันดีกว่า 3 2 1
เย้ แต่โลโก้เขาได้รางวัลอะไรเนาะใช่ไหม
เหรอ
อืม
รอบนี้ชีเป็นแบบสกรีนแบบ comic ญี่ปุ่น
เห็นไหมอยู่ในโบสถ์จริงด้วย
เก่งมากพี่สาว
ขอบคุณนะ
เล่นวายสุดๆเมื่อกี้
Easy
เห็นไหมล่ะมันบัง
อุ๊ย
โอ้ย
เว้ยซากุสวยนะ
Oh my god เดี๋ยว ฮิปฮอป
อันนี้เหมือนจะเปิดด้วยฮุกปะ
ฉันว่าใช่ ว้ายคาซึฮะสวยมาก
ใหม่แล้วร้องแบบยาน
Oh my god
ไว้
ฉันว่ามันมี symbolic
ตัดต่อดีเวอร์
เออกำลังจะพูดเลย เออถูกต้อง
ว้าย
นี่แหละนี่แหละ แล้วซากุระคือใส่หน้ากากใส่แมส
Oh my god
กันฝุ่น
ใช่ PM เยอะ
แอะ
<laughs> ไม่หรอก
Oh my god
อุ้ยมีคำว่า
อุ้ย
อุ้ย
LE SSERAFIM
สิบ
มีเลี้ยวคู่
ใช่ มันเป็นท่อนฮุก
ฮุกใช่ไหม
Oh my god
วายแล้วจอปากอ่ะ
แล้วซากุระปิดหน้าทำไม
ใช่แล้วบทนาง PN เธอ
นี่ไงที่เขาบอก nerf อ่ะเหรอ
ใช่เนิร์ฟเลย
เธอดูท่าเต้นดิ
เออ
What
อุ้ย มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นค่ะ
แล้วช็อตเลย
Oh my god
นี่ซากุระลองยังนะอ๋อลองไปแล้วท่อนปิดหน้า
นี่ไง
อุ้ยแต่สวยนะ
Fearless
Auto-tune ฉ่ำ
นี่ก็ Auto-Tune
Oh my god
ก็ดูมันเลยนะถ้าเต้น
วาย ท่อนแรกปะเนี่ย
เอนกันโตมาก
ว้
อุ้ย
เมื่อกี้อิซาเบลล่ามาก
าย
เมื่อกี้เวอร์นะ
Oh my god
โอ้ย
ใครว่าตรงกลาง
ใครผมม่วงอ่ะ
อึนแชร์ปะ หรือยุนจิน
ใครอ่ะ
ดูไม่ออกอ่ะทำไมจัดไฟอย่างนั้นอ่ะ
เปลี่ยนคนแล้วเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้คือคัตสึฮะ
Oh my god
ผมม่วงอ่ะนะ
เออ อันนี้คือซากุ ซากุจบกลางหรือเปล่าเนี่ยอ้าว
Oh my god
อึนจินค่ะ
เปลี่ยนคน
เอ้ยไม่ใช่อึนแชร์
ไม่ใช่
เขาเสื้อผมม่วง
เออ
วายนั่งเป็น devil นะอึนแชร์อะ
ว้ายตายแล้ว
วิมีข่าวเพิ่งเห็น
LE SSERAFIM
ว้ายตายแล้ว
จบแล้ว easy easy ไหม
ฉันว่ามันไม่ใช่เพลงเกาหลีแล้ว
ไม่ easy เลย
ไม่ easy หรอ
ไม่ easy ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงเกิดการถกเถียงกันของชาวเน็ตอย่างรุนแรง มันไม่มี vibe ของ K-pop ในความรู้สึกเรานะ คือเมื่อกี้เอาจริงๆเราฟังแบบเบลอๆไม่ได้จับคำอะเราเหมือนเราจับได้แต่คำภาษาอังกฤษด้วยซ้ำเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเพลงเมื่อกี้ที่เราฟังอะเป็นภาษาอะไร เพราะว่าด้วย vibe มันอะมันเหมือนฮิปฮอปป๊อปต่างประเทศที่ไม่ใช่เคป๊อปอะมันเป็นฮิปฮอปอินเตอร์ไปแล้วอะซึ่งไม่ได้คาดหวังจะมาเจออะไรแบบนี้ แต่ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่เราเข้าใจว่าทำไมชาวเน็ตบางคนถึงแบบโมโหสุดๆ
อืม
เพราะว่า เราเข้าใจว่าคนน่ะอยากจะได้กลิ่นอายอะไรบางอย่างที่มันมีความเป็นเพลงเกาหลีกว่านี้หน่อยได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงต้องบอกว่าบางทีเราอ่ะจะต้องแบบ open กับอะไรที่มันแปลกๆแล้วในวงการเคป๊อปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Whatever they serve.
เออมันมีอะไรที่ต้องแบบเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ
อืม
ซึ่งที่คิดว่าในปี 2024 เนี้ยเดี๋ยว explore กันอีกอะ
explore อีก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แอบรู้สึกว่าแอบเหมาะกับ LE SSERAFIM นะ
อืม
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะ Unforgiven ท่อนสุดท้ายที่เขาเปลี่ยนท่าเต้นเป็นท่าแบบฮิปฮอปอะท่าเต้นอะยัดฮิปฮอปอยู่ในท่าหลายๆอันอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันก็เลย match fit กับเพลงพอดี ซึ่งชอบหรือไม่ชอบอันเนี้ยยังแอบตอบไม่ได้นิดนึง
ฉันดูอ่ะแล้วฉันรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นของเพลงแบบ Ne-Yo Chris Brown อะไรแบบนั้นนะฮิปฮอปคนดำยุคนั้นเลยนะ tempo ของมัน
อ่าอ่าอ่า อืม
background music แล้วก็ layer ของเพลง structure มันเป็นแบบนั้นนะที่มี snare แป๊ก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 แล้วก็ปึ้ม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 อย่างเงี้ยทำไมกูร้องก็เป็นหมอลำ <laughs> พี่สาวว่าไง พี่สาวอึ้งไปแล้ว
กินแกงเลย
ไม่คลิกใช่ไหม
เออเอาข้าวสวยเลย
หล่อมเลย
ไม่รู้ว่าจะอธิบายไง เพราะว่าคนมาคอมเมนต์ว่าก็ you ชอบแบบ
อืม
taste แบบใสๆอะไรเงี้ยซึ่งแยกกัน get ไหมเราอาจจะไม่ได้คลิกกับแบบนี้ หรือว่าเพลงใสบางเพลงเราก็ไม่ได้ชอบ
เออเราไม่ได้ชอบเพลงใสทุกเพลง
you จะไม่ สามารถมาจัดเราได้ว่า เพราะว่า you ชอบแนว bubblegum you ก็เลยจะไม่ชอบแนวนี้ไม่ใช่ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคลิกไม่คลิกแค่นั้นเลย
เอาจริงฉันดูฉันมีความรู้สึกว่าคนที่เป็นแบบ main character ของ title เนี้ยคือยายุนจิน เพราะเรารู้สึกว่าเขาว่ามีความฝรั่งเยอะที่สุดแล้วอะใน
อ่าอ่า
อืมอืม
วง ด้วย expression ด้วยจริตด้วยเคมีของเขาอะโว้ยมันเข้ากับ genre นี้สุดๆเลยอะ
อันนี้เห็นด้วย
รู้สึกว่ามันเป็นการฟังครั้งแรกแล้วก็เจอสิ่งใหม่ก็อาจจะจูนอยู่
จริงๆ เมื่อกี้อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าเราชอบ art direction รอบนี้ คือมันมีความแบบ contrast แปลกๆ กับ setting ที่มันเป็นเหมือนแบบในโบสถ์เหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ปะแต่มันดันมีไฟนีออนที่มันเหมือนแบบที่เที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีความย้อนแย้งข้างในอยู่ มีความเหมือนแบบ you จะเป็น angel อ๋อแต่ว่าความจริงแล้วฉันมีความแบบมีความร้ายอะ
อืม
เออ คือต่อให้ชื่อวงภาพลักษณ์ดูเป็นแบบนางฟ้าตกสวรรค์น่ะ แต่ว่าก็ยังมีเขา devil ปนมาอยู่ใน MV มี direction อะไรบางอย่างที่มันเหมือนมีความแบบให้เราเห็นแล้วมันรู้สึกแบบมัน mysterious มันสงสัยอะไรอย่างเงี้ย
Conceptual
ใช่ ไปดู Easy ในแบบไลฟ์กันดีกว่าไป3
ป่ะ
2 1
แต่ถ้าแต่งตัวแบบนี้ก็ดูเป็นเพลงนั้นมากขึ้น
อืม
โอ้
เนี่ย up down up down
เออแต่ถ้าเต้นหน้าเต้นนะ
up down up down หมดเลยเนี่ย
basic hip hop ทั้งนั้นเลยอะ ว้ายตายแล้วท้องคาสึฮะ
ไว้ เออจริง
Girls Hip Hop เลยเมื่อกี้
หุ่นเวอร์มาก
โอ้โหเมื่อกี้
คาซึฮะหุ่นดีสัตว์
Oh my god
มันเป็น girls hip hop เออช วันนี้ชอบเลย
그냥 저 그냥 말 I'm the real one.
อ่าเขาแถว
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบว่า member วงเนี้ยมันสนุกเนาะมันเต้นแบบ
จริง
หลากหลายสุด
I love ฉันชอบ
โอ้ยดูดิเมื่อกี้เก็บทุกอันเลยอะ
ๆว้ายอะไรเต้นดีมาก
มาก เออซ้อมหนักมากแน่เลยอะ
ต้องเต้นอยู่นะ
แต่ละ
ว่าไปอ่ะ
Yeah, I know that I make it look easy.
ไหว
แตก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 ถูกต้อง
อุ้ย โหเวอร์มาก
Musicality ถูกต้องเมื่อกี้
โอ้ตาย
จะให้หลุดเฟรมเลยไหมถ่ายอ่ะ
เออ
โหคนร้องอยู่โน่น
วายตายดู footwork ดิ
โอ้เสียง No อ๋อจู
วินแชร์เพิ่งร้องมาเนี่ย ท่อนที่สอง ไว้
วาย
โอ้เมื่อกี้เก็บแบบ
วายเหนื่อยมากอ่ะ
กูดูแล้วกูจะตายแล้วเนี่ยเอาจริง
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
จริงเต้นไม่ได้แน่นอน
ท่านี้สวยแก
ซากุระใส่แพนด้าเหรอ
แพนด้าแพนด้า โอ้ยตาย โอ้ยตาย
อ่าอันนี้ถูกต้อง
โอ้ยตาย ท้องทุกคนเลยอ่ะ
อุ้ยแล้วรถเสื้อเขาว่า I'm fearless เห็นไหมล่ะ
เออ
เสื้อเขาขายไง
อ้าวเหรอไม่รู้เลยไม่เคย
คือมัน
ฉันซื้อมาใส่ดีกว่า
เออ
God
เธอใส่ไปซอยได้นะเธอเป็นดาว
sport bra เหรอ
ใช่
เลิศ <laughs> เอางี้ก่อนคือเราเห็นซากุระกันมาตั้งแต่ตอนยังเป็นแบบ AKB
สมัยกินปลาปลากระเป้าที่เขากลัวเรา
แบว ใช่คือเขาเห็นเขาผ่าปากกระเป๋าแล้วร้องไห้แล้วก็อู้
ร้องไห้ แล้วก็อู้ โอ้ยชี อยู่เลย
ใช่แล้วพอมาเห็นซากุระร่างเนี้ยที่เต้นฮิปฮอปที่ใช้ basic เยอะขนาดนี้คือกว่ามันจะเต้นได้ขนาดเนี้ยมันต้องมีพัฒนาการทางร่างกายและ basic ค่อนข้างสูงคือมันไม่ใช่ใครที่เหมือนแบบถ้า
อืม
ต้อง
ไม่มี basic แล้วมันเต้นได้เลยอ่ะมันเต้นไม่ได้
ในฐานะที่เป็นเด็กเต้นบอกเลยว่าการเต้นฮิปฮอปไม่ใช่ง่ายใครก็ทำได้แบบเนี้ยใครก็ทำแต่การจะ
ใช่
up จะ down อ่ะคืออยู่ต้องใส่ด้วยมันคือเรื่องของการยัด body เข้าไปใช่มันคือเรื่องของการใช้ร่างกายให้เป็นซึ่งเมื่อกี้เราก็เห็นการ
เข้าใจแรง ใช่
up down
ที่ up ขึ้นแบบขึ้นสุดลงสุดมันมีแรงอ่ะ
คือพับอ่ะ
ใช่รู้สึกว่าแบบโอ้มันก็เราเห็นพัฒนาการของศิลปินน่ะนึกออกปะ
พัฒนาการของเขาคือก้าวกระโดด
ใช่ก็กระโดดจนไม่รู้จะชมยังไงเลยอ่ะคือเห็นแล้วมันรู้สึกแบบโอ้ my god I'm a proud mom อย่างเงี้ย
ใช
นึกออกปะ
่
ถ้าเต้นทำให้เพลงพอขึ้นนะสำหรับเราถ้าเต้นดูมีอะไรทำให้รู้สึกว่าเรา enjoy Vibe enjoy music มากขึ้น
ต้องบอกว่าเราเห็นท่าเต้นเต็มๆตั้งแต่แรกจนจบสองคือมันไม่ได้มี
อืม
element MV อย่างอื่นมากวนใจสามคือชุดทุกอย่างมันลงตัวกับเพลง
อืม
มันคือใส่ชุดฮิปฮอปเต้น
ถูก
เต้น girl ฮิปฮอปมันก็เลยทำให้แบบทุกอย่างเข้ากันไปหมดในรอบนี้
เออเพราะว่าแบบคาซึฮะใส่วิกม่วงคืองง
จริง <laughs>
ในวิดีโอเต้นเนี้ย hook สุดท้ายเขาเปลี่ยนท่าแล้วเราเห็นแล้วว่า hook สุดท้ายท่าสวยมาก
อืม
ในขณะที่ตอนที่เราดู MV เรามัวแต่แบบใครว่าผมม่วง
ใช
ซึ่งท่ามันสวยมากเราควรที่จะมองท่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วรอบเนี้ยคือบอกเลยว่าท่า
่
hook สุดท้ายสวยกว่า hook ก่อนหน้านั้นจริงๆ
จริง
จริงแต่ว่าถ้าดูไลฟ์ก็จะไม่รู้นะว่าใครว่าผมม่วง
หัวเหมือนไม่หวีสุดๆ MV อ่ะ
เหมือนผู้หลีดตอนที่เราทำเล่นตอนประถมอะ
ที่ยีลงอย่างเงี้ย
เลย
งงสุดๆเอาคนสวยมาแกง
ก็ พอเราเห็น direction นี้แล้วอ่ะเราแอบคาดเดา direction ถัดไปไม่ค่อยถูก คือถ้าใจเราอ่ะเราแอบชอบ direction นี้อะแล้วเราแอบอยากเชียร์ให้ explore ไปไกลกว่านี้ด้วยแต่กลัวเหมือนแบบพอทำออกมาชิมลางแล้วแบบว่าคนไม่ชอบแต่ก็กลับไปทำแบบสไตล์เก่าอ่ะสมมติว่ามาทางนี้แล้วว่าไปสุดเลย
อืม
ค่ายบอกว่าต้องกินต้องใช้เนาะ
อืม
เปิดก่อนมันเป็นความใหม่เปิดก่อน
เพราะว่าสามสี่เพลงแรกมันคือแบบเดียวกันเลยแล้วพอมา
อืม
Perfect Night ก็โอเคมีความเป็นอินเตอร์ขึ้นพอเพลงนี้ก็คือ
อืม
Western เลย
มัน back to 2000อ่ะมันย้อนอดีตอ่ะแต่ว่าไปช่วงปีเนี้ยเพลงหยิบ genre เก่าๆมาทำเชยๆเยอะขึ้นนะ
เชยในที่ไม่ใช่ adjective แบบ negative adjective นะ
เชยในที่นี้หมายถึงว่ามันเป็น
มันคือ old
มันคือ
ของเก่า
school เออมันคือ
neutral
old
เออ
มันคือ neutral adjective ที่ไม่ได้มีแบบ
school
positive หรือ negative
กูรู้เลยว่าเห็นคอมเมนต์นั้นกันทุกคน
ก็คอมเมนต์นั้นแหละ
โอเคก็สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก
ปิดคลิป
อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่แฮชแท็ก
จอง
จองเวนซิส
จองเวนซิสตลอดด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า
อัน
อันย
อัน
ยอ
อ
ยอง
ง
ง